สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณป้อม
อ่า
วันนี้ แม่ป้อมดีกว่าเรียกแม่ป้อมจะคุ้นปากนะคะแม่ป้อมเองมีเคส
อืมใช่ใช่ใช่
ประทับใจอะไรคะวันนี้
วันนี้เราจะมา เป็นไตระยะที่สอง
ระยะ2
สำหรับคนอายุ54แต่วันนี้ที่ตั้งใจมาบอกคือ
54
เขากลัวเกินโรค
ค่ะ
พอได้คุยกันปุ๊บก็เลยถามถึงเรื่องผลตรวจทีนี้เขาก็ไม่ได้เอาผลตรวจมาก็เลยบอกว่าเอางี้วิธีที่จะเริ่มกันเนี่ยแล้วให้เห็นผลชัดๆเนี่ย
อืม
พี่ไปตรวจเอกชนเลยแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาผลตรวจมาคุยกันอ่ะปรากฏว่าก็เอาผลตรวจมาอายุ
อื ม
54 ค่า BUN 8 ค่าครีเอตินิน
โอ้
0.82 ค่า GFR 81 ถ้า Data แบบนี้สำหรับเราถือว่าโอ้โหสบายมากเขาคือคนปกติ
อืม อืมอายุ 54
แต่เสียงที่เขาคุยกับป้อมเนี่ยคือเหมือนเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหรือว่าเป็นไตระยะสุดท้ายที่จะต้องฟอก
กังวล
ใช่เพราะว่าป้อมดูจากตัวค่า BUN เนาะสำหรับ
คือคุมอาหารดี
ตามประสบการณ์แล้วคือว่าเขาตรวจมา15วันแล้ว
เออ
แล้วก็บอกเขาว่าสำหรับBUN ที่ต่ำกว่า10เนี่ยมันจะมีที่เราประสบการณ์ของเรานะคือไขมันสูง
อืม
กับ อดนอนหรือเปล่าเขาก็บอกเขาก็สารภาพเลยตั้งแต่หมอบอกเขาเมื่อ10กว่าวันก่อนอ่ะเขานอนไม่หลับเลยตีสามอ่ะยังแบบว่ายังนอนกังวลเรื่องตัวเองเป็นไตซึ่งเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องปกติคือคนไม่รู้ว่าสำหรับอายุ50กว่าแล้วไตมันเสื่อมลงมาแล้วยังอยู่ในเกณฑ์80ถือว่าดีมากนะเพียงแต่มันเสื่อมตามวัยแต่ความที่เขาไม่รู้ป้อมก็เลยส่งไต5ระยะไปให้เขาทีนี้พอคุยกันแล้วปุ๊บเขาก็ต้องการกินอูมิละเพราะว่าเขาดูเรามาเนาะว่ากินอูมินี่มันจะฟื้นไต
ความตกใจ ค่ะ ข้อมูลมา อืม ค่ะ
แต่ป้อมบอกว่าก่อนที่จะฟื้นไตเนี่ยต้องจัดการเรื่องของการนอนตีสามตีสี่ก่อน
คือความกังวล
ความกังวลแล้วเขาบอกเขากินยา1เม็ด ไม่อยู่ต้อง2เม็ดเขาบอก
หมายถึงยา
ยานอนหลับ
โอ้โห
นั่นหมายความว่ามัน
อันนั้นคือยิ่ง
ป้อมบอกว่าถ้า2เม็ดแล้วนอนไม่หลับเนี่ยป้อมบอกโอ้โหป้อมก็เลยบอกว่าเอางี้
อ๋อ
งั้นวันนี้เป็นตัว test ก่อนที่จะฟื้นไตเราเอาเรื่องนอนหลับก่อนไหม ก็เลยบอกว่าวันนี้ test ก็คือพี่ไม่ต้องกินยาแล้วพี่กิน EXO 2ซองไปเลยป้อมก็เลยงั้นป้อมจะจัด EXO เพิ่มไปให้พี่โอเคไหมเขาบอกว่า อ๋อคุณป้อมว่าอย่างนั้นเหรอว่าอย่างนั้นค่ะ พี่เชื่อป้อมนะแล้วเดี๋ยวลองดู เขาก็เลยเอาไป ก็ตั้งแต่วันที่30วันนี้ 30 31ก็ประมาณ
อืม
6-7 วันเนาะ
อ๋อ 6-7 วันค่ะ
วันนี้เขาก็โทรมาสั่งฮาร์ดเพิ่มแล้วก็สั่งเอ็กโซอีก3กล่อง
อืม
ถามว่าอีก3กล่องเนี่ยไม่ได้ไปกินเองนะ เขาบอกว่าเขาตั้งแต่วันแรกอ่ะเขาไม่ได้กินยานอนหลับเลยแล้วเราก็บอกไปล่วงหน้าว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะหลับเพลินเลยแหละแล้วก็เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่จะสดใสมากเลย เขาบอกเป็นเหมือนที่คุณป้องบอกเลยแล้วเขาก็คืออยู่ในกลุ่มที่แบบผู้บริหารก็จะทำงาน
อื ม คือมีปัญหานอนไม่หลับเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่มีปัญหาเรื่องเครียดแล้วก็ต้องกินยานอนหลับใช่
กินยานอนหลับ กินเยอะมากเลยนะคะ
เขาก็เลยแล้วป้องก็ส่งวิดีโอที่บริษัทเพิ่งทำอ่ะ
อ๋อ
เรื่องของการชะลอวัยอ่ะ
การชะลอวัย
แต่ที่ซื้อไปจริงๆแล้วซื้อเยอะขนาดเนี้ยชะลอไอ้ลด อะไรนะแก้นอนไม่หลับอาจจะไม่ค่อยอาจจะถูกใจตรงชะลอวัยเพราะเป็นกลุ่มคนอายุเดียวกัน
อ๋อ ช่วยด้วย
ใช่แล้วเขาก็เลยบอกว่าโหเขาทึ่งมากซึ่งแบบว่าตอนที่เขาฟังป้องบอกว่าจะหลับไปยันเช้าเลยเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะเพราะขนาดยา2
อืม
เม็ดอะ
ยังเอาไม่อยู่
ยาไม่อยู่อันนี้คือด่านแรกที่ป้องบอกว่าบางทีมันเครียดเกินไปโดยที่เขาไม่รู้ว่า
อืม
กับ คนอายุ50กว่า57เนี่ยแล้วไตเหลือ80กว่าเนี่ย
ค่ะ
เขาควรจะเครียดแค่ไหน ด้วยความป้องก็เลยอธิบายว่าถ้าค่าของเสียจำไว้นะว่า BUN ของคุณไม่เกิน 20คุณกินได้ทุกอย่างเพราะมันไม่เกินนั่นหมายความว่าประสิทธิภาพในการขับมันขับออกได้
อืม อืม
แล้วก็ค่า CR มันไม่เกิน 1.2 แสดงว่าคุณก็คือคนปกติ เพราะฉะนั้นไออีก80กว่าเปอร์เซ็นต์มันยังต้องการวิตามินแร่ธาตุเอาไปบำรุง
อืมช่วย
แต่ถ้าเราต้องการจะฟื้นฟูเราก็หาสารอาหารอย่างumiก็ถูกต้องแล้วนั่นคือ
ค่ะ
ฟื้นให้มันเกินกลับไปอยู่
อันนั้นคือพี่เขากินumiด้วย
กินumiอยู่จริงๆแล้วเขาต้องการมาซื้อ 2ซองคือเขาไม่มีปัญหาเรื่องค่า
หนึ่งซอง คือ umi ทานสองซองอ๋อ
umi 2 ซองก็คือ
คือก็คือ
10โมงกับ6 โมงเย็นปกติ
6 โมงเย็นคือเขามีความอยากจะบำรุงไต
ใช่เขาบอกเขา
ก็เลยจัดอูมิไปกังวล
ดูรีวิวมาแล้วว่าเอ้ยมันสามารถกลับมา 90 100ได้จริงเหรอเขาบอกว่าเราไม่ได้วัดกันที่ความรู้สึกนะเอ้ยกินแล้วรู้สึกไตดีขึ้นไม่เราจะวัดกันที่ผลตรวจ
อ๋อ ว่าumi ช่วย อื ม ค่ะ
และยิ่งค่าของเสียป้องบอกได้เลยว่าน้อยอย่างเงี้ยนะการกลับมาเนี่ยง่ายมากทีนี้พอเขาประทับใจจริงๆแล้วumiเนี่ยยังไม่เห็นผลนะจนกว่าที่จะไปตรวจ
อืม ง่ายอืม ค่ะ
แต่เขาประทับใจ
อ๋อ
EXO เนี่ยประทับใจมากก็เลยมายืนยันว่าวันนี้ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องเครียดนอนไม่หลับ
อืมคิดเยอะ
ใช่ป้องบอกว่า ต้องลองอ่ะเนี่ยตัวนี้แล้วมันอร่อยมาก
เออ
นะคะก็
ให้ทานตอนช่วงเวลาไหนคะ
ป้องให้ทานตอนก่อนนอน
ก่อนนอน
ใช่ก่อนนอนแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะบำรุงชะลอไว้ก็ตื่นเช้าอีกซองนึงก็ไม่แปลกใช่ไหม
อ๋อ ก็คือหมายถึงว่าทานถ้าอยากชะลอวัยก็สักสองซอง
จะอันเนี้ยจะชัดเจนนะแล้วก็กินง่ายอร่อยมากวันนี้ก็เลยตั้งใจแบบเพราะว่าป้องเจอเยอะมากนะที่กลัวเกินโรคอ่ะเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำตัวยังไงพอหมอบอกว่า
อืม
เป็นไตเสื่อมเขาไม่รู้ว่าไตเสื่อมขนาดระยะ2เนี่ยอีกไม่กี่เดือนจะฟอกแล้วเหรอหรืออะไรเงี้ย
อื ม
ก็กลายเป็นว่านอนไม่หลับแล้วอดไอ้นอนก็ไม่กล้ากินส้มก็ไม่กล้ากินอะไรก็ไม่กล้ากินหมดเลยก็เลยย้ำอีกทีว่าให้ดูที่ค่าของเสียถ้ามันไม่เกินคุณคือคนปกติ
อืม อื
วันนี้ย้ำอีกครั้งแล้วก็วันนี้ก็แนะนำถ้าสมมติเป็นหาเรื่องนอนไม่หลับหรือเครียดก็
ม เพราะว่าจริงๆพอกินยานอนหลับเนี่ยมันก็ไปลงไตอีกนะคะจริงๆคนส่วนใหญ่
ต้องเอ็กโซ
เขาเรียกว่าแก้ทางหนึ่งแต่ไปลงก็คือเหมือนไปทำลายทางอ้อม
ใช่หลายคนไม่รู้ไงพอนอนไม่หลับปุ๊บทำไงก็ต้องยานอนหลับเขาไม่รู้จัก
อ๋อ
EXO ไงเอาวันนี้มีก็เลยมาแนะนำต้อง
อ๋อ
EXO เนาะ
จริงๆหลับเหมือนชักปลั๊กเลยนะคะตัวนี้ต้องแบบลอง
ใช่อันนี้คือป้อมมาได้กับตัวเองเรื่องของการปวดหัวอันนี้ป้อมก็ได้กับตัวเอง
อ๋อ
คือกินเข้าไปเนี่ยคือไม่ได้ modify นะคือกินเข้าไปเนี่ยแล้วลืมไปเลยว่าเราปวดหัวอยู่
อ๋อ
อันนี้คือป้อมได้กับตัวเองเลย
ไมเกรนปวดหัวเครียดนอนไม่หลับหลับไม่ลึกเนี่ยตัวนี้เลยนอนน้อยนะคะ EXO เลย
โอเควันนี้ก็เลยแนะนำนะคะ EXO เนาะค่ะค่ะ
แนะนำตัวนี้นะคะตอนนี้ขอบคุณป้อมมากๆ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.